สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีก2กล่องชดึง ก็คือไอตัว The Monster Toys นะคะ ตัวนี้เลยที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราเปิดไป2กล่องเนาะ ก็ยังเหลืออีก2กล่อง ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันว่าข้างในนะคะ เราจะได้อะไร ดึงลองดูลองดู ที่จริงอ่ะงานพวกนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะ อันนี้คือเป็นชิ้น แรกๆเลยที่นุกอะ รู้จัก Labubu เนาะ อุ๊ย ตัวนี้น่ารักจังเลย อันนี้รอบนี้นะคะได้ตัวพาสดอเนาะ นี่ เฮ้ยมันก็น่ารักอยู่นะคะ แกะดูตัวจริงเลยดีกว่าว่าเป็นไง โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะดู น่ารักจังเลย น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ ตรงเท้าอะค่ะ เขาเขียนว่า Pop Mart ด้วยนะ ถ้าเห็นเนาะ จะเห็นว่าเขียนว่า Pop Mart ด้วย น่ารักค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน 12 ตัวที่อยากได้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างกล่องก่อนว่า 12 ตัวมีตัวอะไรบ้าง เห็นไหมเอ่ย นี่จ้ะ โอเค เรามาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ จึดึงหุย เป็นตัวที่อยากได้ จริง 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 รัสเซียดอนะคะเติร์ดเติร์ดเติร์ด รัสเซียดอ ซึ่งนุกอะชอบไอ้พวกตุ๊กตารัสเซียดออยู่แล้วอะ จื้อดึง น่ารักไหมคะ นี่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  น่ารัก แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ อยู่ด้วยกันโอ้ยตัวมันเบามากเลยอ่ะโอ้ยมันเปิดได้ด้วย มันเปิดเข้าไปข้างในได้นะคะ นี่มันจะมีตัวเล็กๆด้วยอีกตัวหนึ่ง คู่กันนี้ นี่น่ารักไหมคะ ตัวเนี้ย เปิดได้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป จึดึง นี่ อุ้ยตัวนี้ก็คุ้มนะ เพราะว่าได้2ตัวเลย แอบไว้ข้างในได้ด้วย ก็เหมือนตุ๊กตารัสเซียเนาะ ค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ เปิดมา2กล่องก็ ค่อนข้างพอใจ เพราะว่าได้2ตัวที่ชอบแหละ นี่นะคะ โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนได้2ตัวที่อยากได้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย ลาก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ